คุยสิ เพราะมันนี่มันร้อนเออโอ้ยดูกะทิออก ร้อน
เป็นการทำกะทิสด
กะทิสด ขูดเอง คั้นเอง โอ้ยเปียกเปียกเปียกเออ
กิ่ง ไอ้กิ่งเมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ หลักฐานติดคาปากเลย
เออฟานไม่นั่งกินกับน้องเลย
แย่งน้องกินหรือเปล่า
สอนน้องใช้มือกิน มือตะเกียบเป็นตะเกียบ น้องกินมือไม่เป็น
ฮะ
นู่นไปถ่ายน้องกินหน่อยแล้ว
เออ ถ่ายที่โฟกัสอยู่ หาช้อนอ่ะเออ นี่ช้อน
หวังว่าจะไม่ตกนะ เป็นไงอร่อยกันไหม
อร่อย
เผ็ดไหม
เผ็ดอะไร เนี่ยอันนี้แหละเนี่ยหนูได้กินคนเดียวเผ็ดหน่อยอ่ะเขาว่า
เผ็ดนิดนึงเหรอไหน เผ็ดนิดนึงเหรอ
ใช่
อ๋อพี่ลืม เติ้ลอร่อยไหมเติ้ล
นี่ไม่กล้ากินถึงคนนั้นอ่ะ
ใครไหน
มันเผ็ดกินเผ็ดไม่ได้
อ๋อเหรอ
กินแล้วกินเลย
กินเผ็ดไม่ได้เหรอ
ใช่นาวากินเผ็ดไม่ได้
ลองชิมนิดนึงอ่ะลองชิมนิดนึง มันไม่เผ็ดขนาดนั้นหรอกอร่อยไหมอร่อยไหมฟอร์ด โอเคไปละ อร่อยไหมฟาร์ม
มันไม่กินเลย
อ๋อเหรอเขานึกว่าเองกินดิ ล่าสุด จะไปได้ไหมเนี่ย จิ๊บ เป็นไงป.1อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อย
โอ้โห
วัน
โอ้โห
แซ่บมาก
อร่อยใช่ไหม
แซ่บ
เผ็ดไหมเผ็ดไหม
มีเด็กบางคนบอกไม่อร่อย
ไหนใครบอกไม่อร่อย
ไม่อร่อยแล้วกิน
วางมาวางด้วยกัน
เอามาวางด้วยกันอย่ากินคนเดียวสิแบ่งกันด้วย
ขอกินส้มตำ
ไปกินกับเพื่อนไหม
มานะวางนั่งกินกับเพื่อน
อย่าแย่งกันเด้อแบ่งกันกินนะ โอเคปะ ไปกัน ทำไมเองต้องมาดูเลยเหรอ
คุมน้องไม่ได้ไง
มันคุมน้องไม่ได้นะ
เราจะไปซื้อน้ำตาล
ไปคนเดียวเด้อไม่ไปเด้อ อะไรเอาโทรศัพท์ให้กูกัน
ไม่ต้องไปหรอก
เนาะ
หวานมากหวานมากก็ไม่อร่อยเนาะ
น้องบอกว่าอร่อย
ถ่ายยังเนี่ย
ถ่ายแล้วค่ะ
เดี๋ยวกูไปซื้อน้ำตาลอีก
โอเค